สวัสดีครับพบกับผมในเกมนี้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod เกม Rice Burner นะครับ ตามที่ทุกคนเรียกร้องกันมานะ ก็ทำตามได้เลยนะครับ ไปที่ mod นะครับ Body Mod เกมนี้ในการติดตั้ง body รถมี 5 ชิ้นจำเป็น 5 ชิ้นนะครับ มี front bumper front fender hood แล้วก็ประตูหน้าซ้ายกับหน้าขวานะครับ door FL กับ door FR นะครับก่อนอื่นผมก็จะมาติดตั้งกันชนหน้าเลยนะครับ ก็ import part ส่วนคนที่ลง mod ครั้งแรกนะ มันก็จะมีแค่ com.tonismo เฉยๆนะครับ แล้วก็ต้องกดที่ตรงนี้ครับ browse นะครับ browser ประมาณนี้ครับ แล้วก็เลือกไฟล์มันจะมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราหา mod มานะครับ mod เอามาจากไหน เอามาจากในกลุ่มที่เราอะไรอะในพวก Discord นะครับ Discord แล้วก็พวกเฟซที่เราซื้อ mod มานะครับ เอาง่ายๆครับ หาอย่างไหนก็หามาเถอะครับ ก็เป็นแค่ mod นะครับ ก็ลงกันชนนะครับ ก็ทำตามเลยนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นล็อกมุมกล้องนะครับ มันจะให้เราเลื่อน mod ง่าย ๆนะครับ ถ้าเราไม่ปิดก็ประมาณนี้ครับ มันทำยากครับ เราต้องปิดก่อนนะครับ ปิด โอเค แล้วก็เช็คความเรียบร้อยตั้งชื่อนะครับ บางทีก็ไม่จำเป็นนะครับว่ากันชนหน้าต้องลงกันชนนะครับ แก้มข้างต้องลงแก้มข้าง สมมุติว่าแก้มข้างผม ซื้อ mod ตัวนี้มันแก้มข้างมันติดตั้งมาแล้วอยู่แล้วใช่ไหมครับผมจะลงอันอื่นแทนก็ได้เช่นจะลงของแต่งอะไรประมาณนี้ก็ สมมติว่าจะลงของแต่งก็เอา mod ของแต่งมานะครับ จะลงแทนนี้ก็ได้นะครับ มันก็เป็นการติดตั้งแก้มข้างเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราจะลงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมายครับ ส่วนลงมามันทำสีไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปที่ shop แล้วก็ paint shop นะครับ เมื่อกี้ผมลงกันชนมาใช่ไหมแล้วมันทำสีไม่ได้ ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ กดไปที่ตัวหนังสือครับ แล้วก็เป็น body ครับ M body นะครับ แล้วก็ทำสีได้ปกติครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ที่วิธีการลง mod ก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากมาย และ ก็รถที่ผมกำลังทำนี่จะแจกนะครับ เป็นรีโวนะครับ ตามที่ทุกคนเรียกร้องกันมานะ ผมก็จะแจกในไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ครับ รอชมได้เลยนะครับ